สวัสดีครับวันนี้เรามาดู magnetic ของมิตซูของแท้กับของปลอมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูของแท้กันก่อนไล่ไปทีละ step เลยนะครับ ของแท้นะครับคอยแม่เหล็กข้างในนะครับ จะเป็นแผ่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 นแล้วก็มาอัดรวมกันนะครับ ตัวดูดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มาดูด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีโค้ด รหัสนะครับ แล้วก็มีตานี่สำคัญเลยนะครับ ตามิตซูบิชินะครับ แล้วเรามาดู nameplate ด้านข้าง โอ้อันนี้ถลอกไปหน่อยนึง nameplate ด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นของมิตซูแท้นะครับ มันจะมีโวลต์นะครับ สังเกตโวลต์จะเริ่มตั้งแต่ 110 นะครับ 110 220 204 เลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า Made in Japan ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วเรามาดูของปลอมกันนะครับ เทียบของปลอมนะครับ ของปลอมด้านหลังนะครับ ตัวเหล็กนี้นะครับ ตัวเหล็กที่ดูดแม่เหล็กก็เหมือนกันนะครับ แต่หน้าจะขัดข้างบนเนี่ยครับ จะขัดแบบเรียบเลย จะไม่เป็นแบบ เหล็กที่เป็นแผ่นๆๆเอามาประกบกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างจุดสังเกตก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับ ไม่มีโลโก้ ไม่มีปั๊มตัวนูนมิตซูบิชินะครับ แล้วก็มาดูเพจด้านข้าง เพจด้านข้างนี่ไฟจะเริ่มตั้งแต่ 220 204 505 นะครับ จะไม่มี 110 ถ้าเป็นของที่มาจากญี่ปุ่นจริงๆจะต้องโชว์ตัว 110 โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟญี่ปุ่นเป็นไฟ 110 โวลต์ แต่ว่าจะมาโชว์ข้างล่าง <coughs> ซึ่งจะผิดกันนะครับ เทียบดูเลยนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ เป็น nameplate ของแท้นะครับ จะมีโวลต์อันเดียวเลย จะเป็นตัวเลขแล้วก็มีตัวโวลต์ ด้านหลังนะครับไล่แต่มาดูตัวนี้นะครับ ก็จะต่างกันเลยนะครับ ตำแหน่งการวางตัวเลขนะครับ จะผิดกันเลย แล้วก็มาดูตัวที่2ครับ ลวดสปริง ลวดสปริงของแท้นะครับ จะใหญ่และจะยาวกว่านะครับ ของปลอมจะเกลียวจะสั้นนะครับ จะมีประมาณ4เกลียว ตัวนี้จะมี5เกลียวนะครับ แล้วก็มาดูขดลวดนะครับ ขดลวดที่ปล่อยไฟเข้ามาที่สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ จะมีปั๊มตาที่ตัว เพจพลาสติกนะครับ เป็นสัญลักษณ์มิตซูบิชินะครับ แล้วก็มีรหัส number รุ่นนะครับ มีรหัส part มาดูของปลอมนะครับ ของปลอมก็จะ no name โกเก๋เลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีตาสัญลักษณ์มิตซูนะครับ สุดท้ายนะครับ มาดูตัวแกนข้างในอีกตัวนึงที่สร้างสนามแม่เหล็กแล้วมาดูดติดกันนะครับ ของแท้ ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นเหล็กแผ่นๆๆๆมาประกบกันนะครับ ของปลอมนะครับ ก็เป็นเหมือนเหล็กเหมือนกัน เหล็กแผ่นๆประกบกันแต่ว่าขัดเรียบนะครับ ขัดเรียบไม่มีร่องไม่เห็นร่องเลย ของแท้จะมีร่องนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นร่องของแผ่นเหล็กซี่ๆเลย โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็เวลาซื้อก็ถามร้านให้แน่ใจนะครับ ถ้าซื้อใน Shopee ก็เอามาดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกดรับยืนยันโอนเงินไปนะครับ ถ้าเป็นของปลอมก็คืนไปเลยครับ คืนได้